โอ้โหก็รักกันไว้ครับเสี่ยแมนนี่ หัวใจมันใหญ่กว่าตับครับ
ที่มาเนี่ยเป็นเจ้าหนี้หมดแล้วครับ
อ่ะเสี่ยแมนจับไหมขอบคุณแขก
เอาแบงค์พันมาแบงค์ห้าร้อยสองใบ <laughs> เอาเสี่ยแมนสโมเวกเออ
เออ ใช่โนชนะคืนนี้ไม่ขาดทุนแล้ว
คอยคนละห้าร้อย ไอ้โดนมันทาแป้งเป็นลานแล้วมึง เออ ว่าเขาทาแป้งเป็นลานเขา เอ้ย เอ้ยไอ้โดน ไอ้โดน เออ
อ่ะ
คู่นี้ เกมจบมิตรภาพเหมือนเดิมนะพิสลาม นั่นแหละ เออมิตรภาพเหมือนเดิม สอนราม เสียโนดเสียโนดเอ้ยอันนั้นไม่เป็นไร เอาคู่นี้เกมจบมิตรภาพเหมือนเดิม รักกันเหมือนเดิม เอา ไปกับสองหมื่น
การไหว้ครูการไร่รำแล้วครับ
ไม่รู้ เออ
ฟิตจัดเลยครับเป็นมวยแน่ครับสันสอนราม แมน ไอ้ทางนั้นก็มึนไปไปไปมาครับจอบยกครับ
หวานยกเจโนดหน้าขาวกับพระเจ้าสอนเรา เออ นาทีครึ่ง ยกละนาทีครึ่ง เจโนดหน้าขาวขยับขยับสอนรามสอนราม สอนรามหน้าไม่เป็นมิตรแล้วตอนนี้แต่เจโนดหน้าขาวอยากยังเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาดิ มามามาสอนรามมาเอาเซโนด เซโนดหน้าเขาผู้พิชิตความเจ็บปวด ผู้พิชิตความเจ็บปวดต้องเซโนด สอนรามขยับขยับขยับมามามาสอนรามแข้งซ้าย โนเซโนด เซโนดผู้พิชิตความเจ็บปวด ยังไงยังไงผู้พิชิตความเจ็บปวดโอ้ยไม่เท่าไหร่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 โอ้ยเป็นไง เอ้ยท่านผู้ชมมาสิมาสิมา ที่กิกกี้กิกกี้ มามากิกกี้มาแล้วกิกกี้มาแล้วเสียโดดเอาสามไป บัตรมา บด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  เอาสอนราม
โอ้โหผมเห็นเนื้อตัวแกนี่ไอ้เพชรสุโขทัยเพชรลุ่งเนื้อตัวไม่ได้เท่าครึ่งแกเลยว่ะสอนราม
มา
มาครับชมยกที่สองกันต่อครับ
เอาแล้ว
สอนรามเดินบี้ครับ
เอา
อาศัยรูปร่าง
เอาหยุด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 
ที่ร่างกายแข็งแรงครับ
เอาเอา เอา
เซนโนอาจจะหยอกครับแต่ว่าสอนรามเอาจริงครับ มา นาทีครึ่งครับ ซ้ายครับ เฮ้ย นี่มันยังไม่ออกนะครับ
เอาเอาแล้วเสียโนด
มันยังไม่ออกครับ
ออกออกทำเองเอาเอง สอนเรายังไง ยังไง เออแข่งซ้ายสอนเรา เสียโนด ยังยัง เออเออ เออ
สงสัยมันคิดว่าเป็นแก่นคูณครับ
เออ
เขาใส่เกงแก่นคูณครับคิดว่ามันทนได้ครับ เฮ้ยแม่ มาแล้วครับควบแล้วครับสอนรามเซนโนตีเอาให้แม่มีตอกมีโต้จากขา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  เออ เอาละครับ เริ่มมีตอบโต้มาแล้วครับ เมาแก่นคูณครับพบใส่เก๊กแก่นคูณ
เอาเลยครับเสียเงิน เอาปอกแป้งให้อีกเนี่ยทาลิปด้วย
เอ้ยสู้ได้เว้ย
ทาลิปให้เสียโนดด้วยเอา ทาลิปให้หน่อย เราสมเด็จเสีย เอาชัยชนะหมื่นหนึ่งไอ้โนดอาชีพมาแล้ว
อัดฉีดมาแล้วครับ หนึ่งหมื่นบาทจากเซเมนต์สโมเวทครับเอา
เอา เอาแล้ว มา มา เอาแล้ว เออเออ
เอาแล้ววุ่นวายแล้ว
มาแล้ว
ท่านรองเริ่มเฮฮาครับท่านรองเริ่มเฮฮาครับก็โดนเอาจริงครับ
เอาแล้ว โดดเอ้ย เอา โดดเอา ยังยัง ยังยังดู ดูแกจะตีกา มาเอาเอา ไอ้โดดโดดลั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 ดเอา สลับ เสียโดด เสี สอนราม
ต่อสองต่อสองต่อสอง
มา มาสิเอาแข้งมาสอนราม
หมดไปแล้วโน่นะน้ำหลังอ่ะ
รับรับ ว่าขยับเอาสอนรามไปตีเอ้ย
โน่ตีถอยนะ
เฮ้ย โอ้โหหลักไงแกนี่เอาดิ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 ขยับขยับโดนไป แข้งขวาเจอรถแข้งขวานะซ้ายสอนราม มามา มามาเจอรถแข้งขวาไม่ถึงซ้ายเอา เอามา เอามา
มันดีดมามันก็ดัน
มา มา ขยับขยับ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย หมดยกหมดยกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง